สวัสดีครับเพื่อนๆ คลิปนี้ผมพาเพื่อนๆมาชมทุเรียน <coughs> ของผมนะครับ ตรงนี้เป็นดินทรายนะครับ แล้วก็ดินเป็นกรดเหมือนเหมือนกันนะครับ ดินตรงนี้ที่เคยวัดเป็นกรดเหมือนกัน ทุเรียนต้นนี้ ที่เพื่อนๆได้เห็นเนี่ยคือใบเขาร่วงเกือบหมดเลยนะครับ สาเหตุก็ ช่วงหน้าฝน ดินทรายผมตรงเนี้ย อมน้ำไว้เยอะไม่คายน้ำดินทรายตรงดินทรายตรงนี้เขาเรียกดินทรายอะไร มันเป็นดินทรายที่ เอ่อเวลาเวลาเวลาไม่มีความชื้นไม่มีอะไร ก็หน้าดินจะแข็งนะครับ จะขุด ขุดไม่เข้านะครับ พอรับความชื้นแล้วก็ก็จะกลายเป็นแฉะเราเดินเนี่ยจะยุบ เท้าเราจะยุบลงนะครับ ดินทรายตรงนี้นะครับ คือดินไม่โอเคนะครับ ก็สังเกตดูจาก กล้วย หอมก็ได้นะครับ ก็จะโตประมาณนี้เนาะคือดินไม่มีแร่ธาตุอาหารแน่นอนนะครับ ดูนะครับนะครับ กล้วยจะโตประมาณนี้นะครับ ก็ต้องสะสม อินทรีย์วัตถุ ปรับค่า พี เอช จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงอะไรกลุ่มจุลินทรีย์ต่างๆนะครับ เพราะผมไม่ได้ใช้ปุ๋ยเคมีเนาะ ทุเรียนต้นนี้ผมปลูกปลูกไว้ในตอนช่วงแรกก็ นี่ทุเรียนอายุปีกว่าๆนะครับ ก็อายุเยอะอยู่นะครับ ก็โอเคนะสภาพโอเคแล้วแต่ช่วง หลังฝน ที่ฝนที่ผ่านมานะครับ ที่ฝนตกหนักที่ผ่านมาก็ไม่ได้รดน้ำนะครับ ไม่ได้รดน้ำมา สองถึงสามเดือนประมาณนั้นเลยนะครับก็เนี่ยครับเพิ่งเพิ่งรดน้ำช่วงนี่นะครับ ช่วง ปีใหม่เนี่ยครับ รดน้ำไปสักสองครั้งนะครับ ก่อนรดน้ำก็สาเหตุที่ไม่ได้รดก็ ระบบท่อครับ ไม่มีทุนนะครับเพิ่งจะได้วางให้เขานะครับ วางระบบท่อ ตอนนั้นวาง วางระบบท่อครึ่งเดียวที่เคยทำคลิปลงไปช่วงนู้นข้างล่างนะครับมีช่วงบนนะครับ เป็นที่ตะแคงนะครับ ที่ลาดเอียง ประมาณ สิบห้าองศา ประมาณ สิบองศานะครับ ความลาดเอียงประมาณสิบองศา ใบเขาเลยร่วงหมดเลยครับ ใบใหญ่ใบอะไรเขาร่วงหมดเลยจะตายแล้วล่ะนะครับ ผมก็ ก็มาติดตั้งเนี่ย ก็ไม่ได้คิดหวังว่าเขาจะฟื้นขึ้นมานะครับ มาตั้งเพื่อยังไงก็ต้องวางระบบให้มันเต็มแปลงอยู่ดีนะครับ ก็ตามแต่ว่ามันค่อยๆทำตามทุนนะครับเพื่อนๆเนาะ คือมีเงินซื้อเท่านี้ก็ลงไปทีละเท่านี้ มันก็เลยไม่เต็มแปลงนะครับ นี่ก็ยังไม่เต็มแปลงนะครับ เอาที่ ตามทุนเราที่เรามีนะครับ พอจาก เดินระบบน้ำเสร็จ ผมก็ลด ก่อนลดผมผมก็ใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงกับ อ่า เนี่ยครับปุ๋ยหมักที่ผมทำนะครับเพื่อนเนี่ยเนี่ยปุ๋ยหมักที่ผมทำนะครับ ก่อนข้างจะเป็นดินเพราะเป็นจากขี้งัวกับ ฟางข้าวนะครับ ตอนนี้มันเกือบจะเป็น เกือบจะเป็นดินนะ เนี่ยนะครับ เอาไปเพาะต้นกล้าได้นะครับ เอามาใส่แล้วผมก็รดน้ำรดไปประมาณทักสองครั้ง ก่อนปีใหม่ครั้งหนึ่งแล้วก็มารดช่วง ยัง รดช่วงวันที่ ก่อนสามสิบประมาณยี่สิบเก้า ยี่สิบแปดยี่สิบเก้าประมาณนั้นแล้วก่อนหน้านั้น ช่วงกลางเดือนของธันวาช่วงหนึ่ง แล้ววันนี้หลังปีใหม่แล้วครับหลังปีใหม่มาเกือบครึ่งเดือนแล้วครับเพิ่งจะได้มาลดนะครับ เช้านี้จะลดนะครับเดี๋ยวลดข้างล่างอยู่ตอนนี้ วันนี้ต้องลดน้ำอีกนะครับเพราะว่าความชื้นด้านบนมันเบาบางแล้วครับ ความชื้นด้านบนเบาบางนะครับเพราะปุ๋ยหมักตรงนี้ผมไม่ได้คลุกดินผมเอามาทับทับทับ การ การรับความชื้นกับการระเหยความชื้นก็ค่อนข้างจะเร็วหน่อยนึงนะครับก็จะดีขึ้น แต่ทุเรียนผมผมดูทุเรียนแล้ว น่าจะมีโอกาสฟื้นนะครับเพื่อนๆเนาะ เขาเริ่มมียอดคอยดูว่า ยอดตัวนี้เขาจะยาวหรือเขาจะสั้นนะครับ ถ้ายอดยาวแสดงว่าตรงนี้ที่ผมทำตรงนี้ ก็ก็โอเคก็ มันก็ใช้ได้กับทุเรียนนะครับเราก็ทำเพิ่มเอานะครับทำเพิ่มกว้างๆออกไปเรื่อยๆล่อรากเข้าไปเรื่อยๆในความคิดผมนะนะครับ สำหรับแปลงผมนะครับผมจะทำผมคิดไว้แบบนั้นนะครับ ตอนนี้ยอดเขาออกมาแล้วต้องดูว่าถ้าเขาออกมาสั้นรากเขาก็คงออกใกล้ๆก็ยังไม่ดีพอเราก็ต้องหาวิธีอาจจะต้อง เพิ่มจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงบ่อยๆตอนนี้ใส่สังเคราะห์แสงไปสองครั้ง ก็เดือนละครั้งนั่นเองนะครับแล้วต้นนี้ใส่ครั้งเดียวด้วยเพราะว่าไม่ไม่ได้รดน้ำนะครับ ต้นนี้ใส่ครั้งเดียว ต้นนี้ได้ใส่ครั้งเดียวนะครับเดี๋ยวต้องเอามาใส่อีกนะครับ ก็ตอนนี้ขยายเชื้ออยู่นะครับเชื้อกำลังจะ เดินเต็มที่แล้วกำลังจะโอเคนะครับ ผมก็ว่ามันน่าจะมีโอกาสฟื้นสำหรับทุเรียนที่มันขาดน้ำมานานแล้วเรา ดูแลใหม่น่าจะฟื้นอาจจะชะงักบ้างอะไรบ้างอาจจะไม่สมบูรณ์ไม่อะไรแต่ก็ น่าจะมีโอกาสฟื้นที่ผมดูก็ยอดนะครับ ยอดก็ออก ออกเยอะอยู่ถ้าเขาไม่ฟื้นเนี่ยจะไม่ค่อยออกยอดมันจะออกมาเป็นลักษณะแบบนี้แล้วก็ค่อยแห้ง แต่อันนี้ก็น่าจะโอเค นะครับ ยอดเขาออกออกหลายยอดอยู่ ที่เขาเป็นเพราะว่า ช่วงฝนแฉะ แฉะจนน้ำขังขอบร่องแฉะแล้วมาแห้ง แห้งแล้วไม่ได้รับน้ำไม่คือไม่ต่อเนื่องนะครับความชื้นไม่ต่อเนื่องคือเขาปรับตัวกลับไปมาเขาเลย ดีไม่ตายไปก่อนนะครับก็เริ่มน่าจะเริ่มฟื้นกลับมาแล้วเราก็มาดูแลตรงนี้เอานะครับ ที่ ขั้นต่อไปของผมก็จะต้องหนักเรื่องจุลินทรีย์ขึ้นมานะครับหนักเรื่องจุลินทรีย์ขึ้นมานะครับ ต้องเติมให้เยอะๆหน่อยนะครับเติมอาจจะเติมบ่อยกว่าชุดตรงนู้นตรงนู้นรู้สึกว่าจะดีกว่าตรงนี้แล้วนะครับ ก็ช่วงสายนะครับแดดกำลังไม่เปรี้ยง ผมว่ามีโอกาสรอดนะมีโอกาสฟื้นขึ้นมาแต่ว่าจะสมบูรณ์แค่ไหนก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ก็เก็บเอาไว้อีกศึกษาเป็นห้องเรียนเราอีกนะครับ อาจจะใช้เวลาในการศึกษานานหน่อยเพราะ <coughs> ไม่ได้อยู่สวนประจำนะครับถ้าอยู่สวนประจำอาจจะ อาจจะโอเคดีกว่านี้ เราเอาจะได้ดูแลต่อเนื่องข้อมูลข้อมูลเราอาจจะได้เก็บวันต่อวันนะ อันนี้มันไม่ได้อยู่สวนประจำนะครับมีงาน ประจำทำอยู่ก็ไปไปมามา ไปนานหน่อยบางทีก็ไปอาทิตย์หนึ่งบางทีก็วันสองวันบางทีก็ไปเป็นเดือน ความต่อเนื่องไม่มี แต่ก็ได้ ยากหน่อยแต่ก็ได้ความรู้ครับเพื่อนๆ สิ่งที่เราทำลงมือทำเองเราได้ประสบการณ์และได้ความรู้ ก็ต้อง ดูติดตามดูต่อไปนะครับเพื่อน เนี่ยสภาพทุเรียนผมขาดน้ำแล้วเพิ่งมาได้น้ำกำลังจะฟื้นแล้วครับเดี๋ยวคอยดูว่า อีกเดือนนึงเขาจะเป็นใบเต็มทรงพุ่มไหมนะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ก่อนนะครับเพื่อนให้มาดูว่าทุเรียนที่ขาดน้ำนานๆเนี่ยก็มีโอกาสฟื้นนะครับเพื่อน ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมนะครับเพื่อนนะ